สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องนะครับผม ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่อง YouTube เฮงรุ่งเรือง 59 นะครับ อ่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ ในการนำเสนอเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปนี้พ่อเฮงสิพาพี่น้องท่านผู้ชมมาตามแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ เป็นตาเสียดายของอาจารย์ดาวพระเสาร์งวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้ 916 คันผู้ใดตัดไปบนล่างจั่งสิถูกนะครับ นี่แสดงว่าเพิ่นให้บนมานะครับ มาแต่ 16 บ่ได้ตัดนะครับ อ้าว บ่เป็นหยัง แก้มือใหม่ แก้โตใหม่ครับ งวดนี้พ่อเฮงก็สินำเสนอนะครับ แนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์เป็นคลิปแรกในการนำเสนอแนวทางในงวดวันที่ 17 นะครับเนาะ วันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ บัดที่นี่ก็คือสิบ่พลาดนะครับ อาจารย์เพิ่นได้ส่งแนวทางมาให้นะครับ เพิ่นส่งมาให้แล้ว เป็นชุดเต็มนะครับ เป็นชุดเต็ม นี่เพิ่นส่งมาให้แล้วครับ แต่พ่อเฮงก็ต้องจดใส่สมุดคือเก่า เพราะว่าคันบ่จดไว้พ่อเฮงก็สิหาหลักฐานมาบ่ได้ ก็ต้องเอามาให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ แล้วก็พ่อเฮงก็สิจดนะครับ ไว้เป็นหลักฐานพร้อมนะครับ กันลืม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นให้ตัวเต็มมามีตัวใดแน่นะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆ กับพ่อเฮงเลยครับ กลับมาเบิ่งกันนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ เพิ่นว่างวดนี้ออกวันที่ 17 บ่ครับ สำหรับอาจารย์ดาวพระเสาร์นะครับ งวด 17 มกราคมนะครับ 17 มกราคม 69 ครับ บางท่านก็ว่าพ่อใหญ่เฮงคือบ่ไม้บรรทัดขีดตรงๆ แน่ว่าซั่น มันเกะกะครับ มันเกะกะ อันนี้เป็นชุดเต็มนะครับ ให้ชุดเต็มมาก่อนนะครับ ให้มาก่อนคือมี 463 นะครับ 924 นะครับ แล้วก็ 598 มี 643 อ้าว ต่อลงมาทางนี้ก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็มี 692 แล้วก็มี 023 บัดนี้สิมี 942 อันนี้เพิ่นให้ซ้ำนะครับ นี่มี 92 924 สองเทื่อนะครับ นี่ นี่มัน 926 บ่ ฮะ 926 นะครับ 926 อันนี้สิเป็น 320 นี่ชุดเต็มนะครับเด้อ ชุดเต็ม เพราะว่าพี่น้องท่านผู้ชมอยากเบิ่งชุดเต็มเพิ่นประจำนะครับ ก็จะมี 859 นะครับ หลักนี่ จะมี 579 อันนี้สิมี 975 นี่ ชุดเต็มของเพิ่นนะครับ อันนี้เพิ่นก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะครับ นี่เป็นชุดเต็มของเพิ่นนะครับเด้อ ชุดเต็มของอาจารย์ดาวพระเสาร์ในงวดนี้นะครับ พี่น้องก็แคปเอาไว้ถ้าเบิ่งนะครับ แคปเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทาง ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สิมีทั้งหมดนะครับ 12 ชุดนะครับ 12 ชุด เพิ่นสิมีอยู่ทั้งหมด 12 ชุด พ่อเฮงก็เบิ่งแล้ว บางชุดมันก็ซ้ำๆกันนะครับ แต่ว่าสลับตำแหน่งกันแค่นั้น เพิ่นให้สลับตำแหน่งกันนะครับ มาเบิ่งแถวแรกนะครับ นี่แถวแรก เดี๋ยวพ่อเฮงสิแบ่งช่องให้นะครับ นี่ ชัดเจนขึ้นเนาะครับเนาะ แถวแรกนี่นะครับ สิเป็น 463 นี่ก็ 643 กลับกันนะครับ แล้วก็ 692 แล้วก็ 023 ช่องที่สองนี่สิเป็น 924 942 926 320 นะครับ เห็นว่ามันสิสลับกันนะครับ ตำแหน่งสิสลับกันซื่อๆ ทางนี้ก็ 598 859 นะครับ 579 975 เนี่ย เป็นจั่งซี้นะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเป็นตัวเลขโชคลาภ เป็นแนวทางที่เหมือนๆกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นสลับตำแหน่งกัน คันปกติแล้วคันเพิ่นบ่สลับตำแหน่งมันก็สิน้อยคู่กว่านี้นะครับ ก็สิบ่เกินประมาณจักหกคู่ หกชุดนะครับ หกชุดหรือว่าเจ็ดชุดอยู่ประมาณนี้ แต่นี่เพิ่นเฮ็ดสลับกันนะครับ ตัดสลับกัน สลับตำแหน่งกัน ก็เลยคือหลายนะครับ ก็เลยคือหลายชุด พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งนะครับ เป็นหยังพ่อเฮงจั่งว่าจั่งซั้น คือหลายชุด พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อนะครับ ริมนี่นะครับ 598 แล้วก็ 859 ก็ซ้ำตัวเดียวกันแม่นบ่ครับ 579 975 นี่ซ้ำตัวเดียวกัน ก็แสดงว่ามีสองชุดนะครับ คันธรรมดาเฮาก็ตดเอา แม่นบ่ครับ อยู่นี่ก็สิมี 924 942 นี่ก็ตัวเดียวกันนะครับ แล้ว 926 กับ 320 นี่ก็มาซ้ำกับทางนี้ แม่นบ่ครับ ก็แสดงว่า 1 2 3 แล้วก็ 4 5 มีอยู่หกชุด คันสิไล่กันจริงๆ สิมีอยู่หกชุด มีหกชุดใดติ เอา พ่อเฮงสิลองเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ สิมีชุด 4 6 3 แม่นบ่ครับ เพราะว่า 643 นี่ตัวเดียวกัน บัดนี้ 942 ครับ 942 แม่นบ่ครับ แล้วก็ 598 แม่นบ่ นี่ อันนี้ 643 อันนี้ 643 ก็ตัวเดียวกันนะครับ มาที่นี่ 924 กับ 942 ชุดเดียวกัน บาดนี้ก็มี 692 แม่นบ่ครับ 6 เอา เขียนผิด เอาใหม่ก็ได้ 692 692 นี่กับ 926 มันก็ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็สิมี 579 นะครับ 579 นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ก็ 975 บาดนี้ 023 นะครับ 023 แม่นบ่ครับ นี่สิมีอยู่หกชุด เพราะว่าแต่ละชุดนี่เพิ่นสลับกันไว้นะครับ เพิ่นสลับกันไว้ คือจั่ง 598 นี่สิมี 859 จั่งซี้นะครับ เพิ่นสิกลับกันไว้ มันก็เลยเป็น 12 ชุด ธรรมดาสิมีอยู่หกชุด พี่น้องท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งรอสี่คู่ที่เพิ่นตัดออกมาแล้วนะครับ เอาแคปไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวจั่งรอเอาสี่ชุดที่เพิ่นคัดออกมาไว้ สำหรับแนวทางของอาจารย์ดาวพระเสาร์ในงวดวันที่ 17 มกราคม 69 นะครับ มาพิสูจน์กันว่าของอาจารย์เพิ่นสิเข้าอีกหรือบ่นะครับ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮง ให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ